It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ เป็นวันเกิดของนักแสดงหญิงคนคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกนั่นเองนะครับ ก็ในวันเกิดปีนี้นะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็พี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเนี่ยก็เป็นนักแสดงหญิงในดวงใจของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นนักแสดงหญิงที่ผมชื่นชอบมากที่สุดอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ใบเฟิร์นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดของพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามผลงานของพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกผลงานเลยนะครับ ก็จากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่ใบเฟิร์นครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้พี่ฟังนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to พี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ถ้าเกิดผมกับพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเขาได้มาออกในช่อง YouTube ของผมด้วยเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และก็ ผมมีไอเดีย ผมมีไอเดีย คือถ้าเกิดผมจะทำคลิปเนี้ย ผมว่าคงไม่ได้ เพราะว่าปีหน้าผมต้องไปเป็นทหารก่อนนะครับ และสัญญาว่าถ้าเกิดผมจบเป็นทหารแล้วเนี่ย ผมจะทำคลิปแบบนี้แน่นอนครับ หลังจากจบเป็นทหาร ถ้าคลิปนี้มียอดดูสักประมาณ สองพันหนึ่งร้อย วิว แล้วก็ยอดไลค์ สองร้อยสิบ ไลค์ ผมจะทำคลิปออกเดทและเป็นแฟนกับพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกหนึ่งวันนะครับ ผมจะทำคลิปแบบนี้แน่นอนครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอยอดดูแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากถึงพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกด้วยนะครับ ว่าสนใจหรือเปล่าครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็มาบอกผมได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมได้ไปออกในช่อง YouTube ของเฟิร์นโซเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยไปกดติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องไว้ให้มุมขวาให้นะครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ไปออกช่องเฟิร์นโซแล้วเนี่ย ผมจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้เจอพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนกรี๊ดแตกกรี๊ดแตกอะไรครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่ได้เจอแบบพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมคงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับหวังว่าผมกับพี่ใบเฟิร์นเนี่ยคงจะได้เจอกันในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าคลิปนี้มียอดวิว สองพันหนึ่งร้อย วิว แล้วก็ยอดไลค์สองร้อยสิบ ไลค์ผมจะทำคลิปออกเดทและเป็นแฟนกับพี่ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกหนึ่งวันนะครับ ขอยอดวิวแล้วก็ยอดไลค์ด้วยนะครับ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ใบเฟิร์น
Happy birthday to you.
พิมพ์ชนกครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday.